สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่อำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พาทุกท่านมาดูระดับน้ำนะครับบริเวณของ ลำห้วยเสียวครับ ระระดับน้ำในลำห้วยเสียวนะครับ ก็ถือว่าขึ้นเยอะพอสมควร นี้ผมจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศของอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ก็เป็นสะพานข้ามลำห้วยเสียว บริเวณก่อนที่จะเข้าสู่ตัวอำเภอศิลาลาดนะครับ ลำห้วยเสียวอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษ ช่วงนี้ก็ถือว่าน้ำยังไม่ขึ้นเยอะเท่าไหร่นะครับ ลำห้วยเสียวอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษ ทางนี้ก็ไปบ้านหนองบัวดงนะครับ ทางนี้ก็เข้าสู่ตัวอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษ นี่ก็เป็นลำห้วยเสียวนะครับ บริเวณของอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษ